สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะฝ้ายมีบอนสีมาแบ่งปันนะคะท่านผู้ชมรอบจะส่งวันพรุ่งนี้นะคะ แต่แจ้งท่านผู้ชมไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้ฝ้ายมาอัปเดตให้นะคะ ก็แล้วมาเจอกันอีกทีนึงเนี่ยสุดสัปดาห์หน้าเลยนะคะท่านผู้ชมขาเนาะ วันนี้มากับน้องแกงส้มนะคะเนาะ แกงส้มมาช่วยพี่ฝ้ายขายมา ท่านผู้ชมขาวันนี้นะ เดี๋ยวเริ่มกันที่พันดาวก่อนนะคะ หน้ากัดดาวจุดแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แกงส้มช่วยขาย คือวิ่งมาหาเลยนะคะฝ้าย ไม่อยู่3 วันเนาะกลับมาวิ่งเลยนี่ค่ะท่านผู้ชม ดูค่ะนั่งด้วยอย่างนี้เลยนะคะ พันดาวค่ะท่านผู้ชมต้นละ100 บาทนะคะ อันนี้นะคะท่านผู้ชมกัดดาวแบบนี้กัดสวยๆแล้วนะคะ มีหลายฟอร์มนะคะ ฟอร์มเดียวกันนี่แหละใหญ่ๆหมดเลยนะคะ เอาไปอัพกระถางได้แล้วนะคะ100 บาทนะคะสำหรับค่าจัดส่ง50 บาทเหมามีปลายทางทั่วประเทศไม่บวกเพิ่มนะคะ ใครสนใจนะคะ สั่งวันนี้ได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงสุดสัปดาห์เลยนะท่านผู้ชม ก็คือจะลงประมาณ สัปดาห์นี้ลง1คลิปนะท่านผู้ชมค่ะจะส่งให้วันพรุ่งนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ คือบอนสีพันดาวนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือมุมบนนะคะ ถ้ามุมบนจะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ มุมข้างๆจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ มุมข้างๆจะเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม100 บาททุกกระถางนะคะ สวยมากๆค่ะท่านผู้ชมพันดาวเนี่ย เนาะเดี๋ยวฝ้ายจะคัดให้บางตัวนะคะ บางตัวที่มีมันก็ บางต้นก็มีแค่ต้นเดียวนะคะ ใครสนใจนะคะพรหมพิมานนะคะ อันนี้ใบนี้เตรียมร่วงแล้วนะคะท่านผู้ชม แต่ก็ถือว่าเป็นฟอร์มใหญ่เลยแหละท่านผู้ชมค่ะเอาไปอัพกระถางได้เลยนะคะ เอาไปอัพกระถางได้เลย ต้นนี้ฝ้ายให้ไปที่150 บาทนะคะ มีแค่กระถางเดียวเท่านั้นค่ะใหญ่โตบะหึ่มมากนะคะ สังเกตได้จากก้านที่จะหลุดนะท่านผู้ชม ก้านนี้ค่ะยาวนะคะ ก็คือฟอร์มเขาใหญ่นะท่านผู้ชม150 บาทนะคะ ป้ายสวยๆเลยนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ 0864096617 นะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้150 บาท นะคะ ต่อไปค่ะ ต้นนี้ท่านผู้ชม ใบนี้เตรียมร่วงนะคะ เหลืออยู่แค่นี้เอง ท่านผู้ชมต้นนี้เอาไปแค่90พอ ใบนี้ถ้าใบนี้ร่วงก็จะเหลือแค่4ใบนะคะ90 บาท ก็จะหมดชุดแล้วท่านผู้ชมผมพิมานนะคะใกล้จะหมดชุดแล้วนะคะ อันนี้อสงไขยต้นนี้พิเศษนะคะ เป็นไม้จอมเนาะ แต่ถ้าไม่ใช่ไม้จอมก็จะมีท่านผู้ชมตู้นู้นนะคะ150 บาทเนาะแต่ต้นนี้เป็นไม้จอมนะท่านผู้ชม ไม้จอมก็จะสร้างหัวเร็วนะคะท่านผู้ชม อันนี้ใบมีตำหนินะคะ ไม้จอมนะคะอสงไขยเอาไปที่200 บาทนะคะ200 บาทนะคะท่านผู้ชมคะอสงไขยนะ สวยๆเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้คือมุมบนนะคะมุมบนจะเป็นแบบนี้แต่ถ้ามุมกล้องข้างๆจะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม200 บาทนะคะ เดี๋ยวไฟ นี่ค่ะน้องแกงของเรานะคะ อันนี้จะเป็นนางสุชาดานะคะท่านผู้ชมนางสุชาดา เป็นบอนเก่าเนาะกัดสีต้นละ70 บาทนะคะ ต้นละ70 บาทค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะนางสุชาดานะ มีหลายกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะ ฟอร์มนี้ก็มีค่ะ นี่70 บาทนะคะ70 บาทสำหรับนางสุชาดาบอนเก่านะคะ นี่ท่านผู้ชมมาส่งขายฟอร์มนี้นะคะ150 บาทนะคะ150 บาทนะสวยๆเลยค่ะ มีหลายกระถางอยู่นะคะ150 บาทนะคะ มาพบกันวันนี้มืดๆอีกแล้วค่ะเปิดแฟลชให้อีกแล้วค่ะ มงกุฎจักรพรรดิไฟเอามาเซลให้ที่90 บาทเพราะว่า ฟอร์มเขาเหลือแค่ประมาณ3ใบต่อกระถางนะคะ เมืองพิจิตรนะคะ90 บาทเนาะ เมืองพิจิตรนะคะ90 บาทนะคะ เจ้าสาวท่านผู้ชมเจ้าสาว99 บาทนะคะกระถาง3มีหลายกระถางอยู่นะคะ เอาไปเลี้ยงท่านผู้ชมบอนป้ายเลยแหละนะฝ้ายให้ราคาน่ารักเลยนะคะ อันนี้นะคะคือหมอชาญยุทธนะคะ หมอชาญยุทธนะคะ ซึ่งท่านที่ตอบอายุถูกก็ยังไม่โทรมาหาฝ้ายเลยนะคะ เนาะ ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้นะคะติดต่อมาหาฝ้ายนะคะลูกค้าที่ไทยถูกเนาะจากคลิปโน้นนะคะหมอชาญยุทธ100 เดียวนะคะ ป้ายสวยทุกต้นนะคะต้นละ100 บาทท่านผู้ชมคิดดูเอา นะคะ ป้ายสวยทุกกระถางนะคะ นี่ค่ะต้นอวบๆนะคะ100 บาทนะ แล้วก็พัทยาค่ะ พัทยานะคะ90 บาทนะ มีหลายกระถางอยู่ค่ะท่านผู้ชมฝ้ายยกมาให้นะคะเป็นตัวอย่างเนาะเดี๋ยวบางตัวจะเอาไปจัดเซตให้แหละท่านผู้ชม เพราะว่าฝ้าย บางตัว เดี๋ยวฝ้ายจะไปจัดเซตให้จะให้วันนี้จะให้ดูแค่บางตัวเนาะ อันนี้นะคะมณีล้อมเพชรแผงป้ายแบบ คือด่างเทพมากๆท่านผู้ชมนะ ฮาร์ปบ้างด่างเต็มใบมากนะคะกระถาง6 450 บาทวันนี้ฝ้ายอัพ ถ่ายให้ดูแค่เป็นบางตัวเนาะเดี๋ยวจะไปจัดเซตให้นะคะแสงประภัสสร100 บาทนะคะเหลืออยู่2กระถางสุดท้ายนะคะ อันนี้ทรัพย์เจริญนะคะ100 บาทนะ อับสรสวรรค์100 บาทนะคะ อันนี้คลิปนี้จะให้ดูเป็นบางต้นที่แบบว่า คือเป็นบางกระถาง อันนี้อับสรนี้120 บาท อันนี้ก็120 บาทนะคะ ไปอัพกระถางนะ ให้ดูแค่บางกระถาง เพราะว่าเดี๋ยวฝ้ายจะไปอัพกระถาง อันนี้ท่านผู้ชมขาเป็นพรหมพิมานนะคะ ฟอร์มนึงฝ้ายขาย150อันนี้ก็150นะคะท่านผู้ชมแจ้งนะว่าเป็น150ต้นที่1หรือต้นที่2อันนี้เป็นต้นที่2นะคะ นี่ค่ะ ใหญ่ๆเลยนะ ใหญ่นะคะท่านผู้ชม อันนี้ต้นที่2เดี๋ยวฝ้ายที่เหลือเดี๋ยวฝ้ายจะไปจัดเซตให้บางต้นที่แบบ คือหน้าไม้ไม่ได้ว่าสวยมากขนาด ป้ายเยอะๆนะคะเดี๋ยวฝ้ายจะไปจัดเซตให้ อันนี้รัตนสินนะคะ90 บาทนะคะ รัตนสิน คือบางต้นยังไม่สวย เผื่อใครจะเอาต้นนี้ท่านผู้ชม หนุมานประสานกายนะคะ คือใบเขาไหม้เฉยๆนะคะเดี๋ยวออกก่อน เนี่ยค่ะแต่ว่าเขาป้ายสวยนะ อึ๊บ ถ้าไฟเอาไปออกจะเหลือแค่นี้เองอะ ท่านผู้ชมเหลือแค่นี้เอง มันไม่ค่อยอันนั้นเนาะเอาไว้ก่อนนะคะเนาะ อ่ะเดี๋ยว ฝ้ายวันนี้ฝ้ายคือคัดให้เลยนะคะต้นไหนยังไม่สวยจะไม่เอาขึ้นมาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปจัดเซตให้นะคะ ต้นไหนต้นเล็กหรือว่าอะไรเงี้ยจะเอาไปจัดแบบว่าหมายถึงว่ามัน ไม่ได้จึ้งมากนะคะเดี๋ยวฝ้ายจะไปจัดเซตให้เลยโละไปเลยนะคะโละไปเลยเพราะว่า คือเจอกันอีกทีหนึ่งสุดสัปดาห์เดี๋ยวจัดเซตท้ายคลิปแล้วกันนะคะ มาใส่ตั้งแม่บ้างนะท่านผู้ชมเดี๋ยวถ้าใครรอคลิปจัดเซตนะคะท้ายคลิปเลยเดี๋ยวฝ้ายจะจัดให้แต่ละตู้เลยนะคะโละเลยท่านผู้ชมเพราะว่าอีกอาทิตย์หนึ่งเลยกว่าฝ้ายจะกลับมานะคะท่านผู้ชมอันนี้แสงประภัสสรนะคะ แสงประภัสสร180 บาทนะคะ อันนี้อยู่ในกระถาง5กระถาง6แหละ180 บาท ต้นนี้นำเสนอนะคะท่านผู้ชมอันนี้ชื่อว่าเทพเทวฤทธิ์ไซตั้งแม่ค่ะ เนี่ยค่ะเขาสูงอ่ะท่านผู้ชมอยู่ในกระถาง6นะคะถ้าคืออันไหนไฟบอกใหญ่ก็คือใหญ่ นะคะอันไหนใหญ่ก็คือใหญ่ เนี่ยค่ะ หมุนให้ดูนะคะอันนี้ป้ายนะคะ แล้วยิ่งหลอดใหม่อ่ะอันนี้ไฟช่วยเขาไว้หน่อยเพราะเขาสูงกว่า คนอื่นนะคะ อันนี้หลอดใหม่นะคะหลอดใหม่จึ้งเลยนะคะเอาไปจัดฟอร์มอ่ะท่านผู้ชม เอาไป300ต้นนี้ใหญ่มากๆนะคะคุ้มนะคะอันไหนคุ้มไฟจะบอกว่าคุ้ม แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะอันไหนใหญ่ๆคือมันคุ้มหมดเลยนะคะ อย่างเมืองใหม่ก็เหมือนกันนะคะเมืองใหม่เหลืออยู่ประมาณ3กระถาง คือถ้าฝ้ายบอกว่ามันใหญ่ก็คือมันใหญ่จริงๆท่านผู้ชม180นะคะเมืองใหม่ไซส์ตั้งแม่มีอยู่3กระถางท่านผู้ชมฟอร์มประมาณนี้เลยคือไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เนี่ยท่านผู้ชมใหญ่ก็คือใหญ่มากนะคะ นี่ เอ๊ะเหลืออยู่2กระถาง ว่าไม่ได้นะคะ อ่ะ อันนี้คือนารีบุรพา ไม่ป้ายนะคะ ขออนุญาตขายให้ในนามไม่ป้ายเดี๋ยวโตมาแล้วเขาจะกัดชมพูแบบนี้เลย เหลือ2กระถางนะคะ ใหญ่จริงๆนะคะต้นนั้นใหญ่แบบไหน ใหญ่ก็คือแบบว่าใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้150นะคะท่านผู้ชม ต้นนี้150นะ ต้นนี้180นารีบุรพาไม่ป้ายสายชมพูนะคะ สายหวานชมพูนะคะ ใหญ่เริ่มเทิมนะคะท่านผู้ชมถ้าใหญ่ก็คือใหญ่มาก นะคะราคาน่ารักมากท่านผู้ชมลองประเมินดูนะคะราคาน่ารักจริงๆ เพราะว่าต้นใหญ่จริงๆนะคะ อันนี้คือหยกกำมะหยี่นะคะไซส์ตั้งแม่นะคะ ต้นนี้มีลูกนะคะเอาไป200อีกต้นหนึ่งนี่ค่ะลูก อีกต้นหนึ่ง180เนี่ยค่ะ อันนี้200นะคะ ต้นนั้น180นะคะใหญ่เหมือนกันเนาะ บางทีไฟก็ไม่รู้ว่า คือ ต่อไปค่ะท่านผู้ชมพันดาวไซส์ตั้งแม่นะคะ พันดาวไซส์ตั้งแม่นะคะเดี๋ยวใครรอคลิปจัดเซตรอนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไฟจัดให้สดๆเลย อันนี้พันดาวไซส์ตั้งแม่180 บาทนะคะนี่ค่ะ180 บาท หมุนกระถางโชว์เลยท่านผู้ชม ใหญ่มากนะคะกัดจุดเต็มเลยนะคะ180 บาท ใหญ่ทุกต้นรัตนสินนะคะมี2กระถางไซส์ตั้งแม่นะคะ ไฟให้ที่180นะคะท่านผู้ชม180 บาทนะคะนี่ค่ะ มีอยู่2กระถางแต่ว่าใบมีตำหนิหน่อยนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าใหญ่มาก180ท่านผู้ชมเอาไปเถอะเนาะมันคุ้มจริงๆ อ่ะ ฝั่งคันนี้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้นะคะคือ องค์หญิงทอฝัน เอ๊ะลูกค้าจองเทพหลวงฤดูโอเค อันนี้คือองค์หญิงทอฝันนะคะท่านผู้ชม250ไซส์ตั้งแม่นะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมใบเขาออกสีน้ำตาลแล้วอะคือเขาแก่มากๆนะคะ โตมากๆ อันนี้คือหลอดใหม่นะคะ250 บาท เหลือแค่ไม่กี่กระถางแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ ขอคนรับได้นะคะ เขาจะออกหน้าน้ำตาลหน่อยใบเขาอะ ด้วยอายุของเขานะคะท่านผู้ชม ด้วยอายุของเขาเนาะ เหลืออยู่4กระถาง250 บาทนะคะ ใหญ่เบ้อเริ่ม นี่ค่ะ ฟอร์มนี้หมดเลยท่านผู้ชม ฟอร์มเดียวกัน นุ่นด้วยนะคะ นุ่นด้วย250เมืองใหม่ก็200เอ้ยเมืองใหม่180อันนี้เจ้าสาวไซส์ตั้งแม่ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ อันนี้ใบนี้เตรียมร่วง ไฟเด็ดออกให้ โอ้ท่านผู้ชมหลอดใหม่จึ้งมากนะคะ หลอดใหม่จึ้งมาก อันนี้เอาไป300ท่านผู้ชม ต้นใหญ่นะคะ เอาไป300แล้วกันค่ะ เนาะ300นะคะ อ่ะเดี๋ยวไฟเริ่มจัดเซตให้เลยดีกว่าท่านผู้ชม อย่าลืมนะท่านผู้ชมค่าจัดส่ง50 บาทเหมาๆนะคะ ค่าจัดส่ง50 บาทเหมาๆถ้าเป็นเซตฝ้ายรวมส่งให้ไหม ถ้าซื้อเป็นเซตนะคะ ฝ้ายรวมส่งให้แล้วกันเนาะ ถ้าซื้อเป็นเซตเดี๋ยวฝ้ายรวมส่งให้ ตู้นี้นะคะสำหรับตู้นี้ฝ้ายจะจัดเซตให้เป็นตู้อยู่ที่ว่าแต่ละตู้จะจัดได้กี่เซตเนาะ นับวันยิ่งขายก็คือฝ้ายก็ยิ่งจัดแปลกๆเนาะลูกค้าบอก เซตนี้จัดต้นนี้ให้ค่ะ ต้นที่1ไม้จอมนะคะนายทองหมินจะดูโทรมๆหน่อยท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นไม้จอมนะคะ แต่กัดสีเอาไปบำรุงเอานะคะ ใหญ่มากนะคะ ฝ้ายต้องจับกล้องยังไง ถึงจะให้เห็นขนาดว่า นี่ค่ะท่านผู้ชมใหญ่นะ กัดสีสวยๆเลยค่ะ ต้นที่1นะคะนายทองหมิน ต้นที่2เอาอะไรดี ชินบัญชรนะคะ ต้นที่2ชินบัญชร ต้นที่2ชินบัญชร เรียกได้ว่าเป็นไม้เก่าเลยแหละ บางใบ เอ๊ะไฟถูกก้านซิเมื่อกี้ถือออกมา โอ้ปกติดีไหม โอเค ปกติ มีก้านนี้เตรียมร่วงนะคะ ไม้เก่าเลยท่านผู้ชมเซตนี้นะคะเซตที่1เนาะ เซตที่1นะคะชินบัญชรนะคะ นี่ค่ะชินบัญชรนะ แล้วก็ จัดตัวนี้ให้ อ้าว อุณหภูมิของคุณสูงเกินไป อันนี้คือเทพอักษราค่ะ เทพอักษราท่านผู้ชม เอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยอะเทพมาเดี๋ยวไฟเด็ดใบทิ้งให้ก่อน โอ้โห เทพอักษราท่านผู้ชมต้นใหญ่ๆคือไซส์ตั้งแม่ทั้ง3ต้นเลยแล้วเป็นไม้เก่าด้วยนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ เอาจริงอะท่านผู้ชมที่เอาไปคือฝ้ายเชื่อว่าลูกค้าที่ซื้อบอนสีไปอะค่ะเอาไปดูแลอย่างดีอยู่แล้วนะคะแต่ต้นนี้ใบมันจะติดเหลืองหน่อยนะคะบางใบตู้ฝั่งนี้ร้อนนะคะ คือลูกค้าที่เอาไปดูแลฝ้ายเชื่อว่าเอาไปฟูมฟักคือแบบ บึ้มแน่นอนนะคะหมายความว่าคือเขาโตหมดแล้วนะคะ3ต้นนี้ท่านผู้ชมนะคะ ฝ้ายจัดเซตให้เนาะอยู่ที่3ต้นนี้นะคะท่านผู้ชมเอาไปที่380 บาทส่งฟรีค่ะ380 บาทส่งฟรีต้นใหญ่ๆเลยค่ะ ชินบัญชรนะคะ นายทองเหม็น แล้วก็ เทพอักษรานะคะ380 บาทส่งให้ฟรีนะคะ บึ้มๆเลยอ่ะใหญ่ๆเลย เผื่อใครสนใจเนาะเอาไปดูแลนะคะเพราะว่าใหญ่แล้วนะคะแล้วก็เป็นไม้ที่ ไม้เก่าแล้วก็ไม้สวยด้วยนะคะตู้นี้ได้1เซตแล้วนะคะ380 บาทนะคะ ท่านผู้ชมมาดูตู้นี้กันบ้างนะคะว่าจะได้เซตไหนเนาะ ไปที่ต้นนี้ค่ะ พรหมพิมานนะคะ พรหมพิมานนะคะ คือที่ฝ้ายจัดให้เพราะว่าใบมันหลุดหลายใบนะคะท่านผู้ชมเนาะ อยู่ในกระถาง6นะคะ พรหมพิมานเนาะ อะไรอีกที่ฝ้ายไม่ได้แจ้งนะคะ อับสรสวรรค์คือบางอันที่จัด คือลูกค้าที่ซื้อไปแยกต้นนะคะไม่ต้อง น้อยใจนะคะเพราะว่าอันนี้คือขอคนที่เอาไปฟูมฟักเขานะคะเพราะบางต้นเขาแบบ คือต้องการการฟูมฟักนะคะ มันไม่ได้จึ้งมากนะคะ แล้วก็ต้นที่3ต้นที่3ไฟให้อะไรไปดีที่ไม่ได้แจ้ง เซตเนี้ยเป็นเซตที่อันนี้อสงไขย แต่ว่ามันไม่ได้ป้ายเยอะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มันไม่ได้ป้ายเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ เซตนี้ท่านผู้ชมส่งให้ฟรีนะคะ มีเซตเดียวเซตที่2นะคะ เอาไป280 บาทรวมส่งค่ะ280 บาทรวมส่งนะคะ เอาไปฟูมฟักเอานะคะ เซตประจำตู้นะคะ หรือว่าตู้ประจำเซตนั่นเอง ต่อไป มาตู้นี้กันบ้างนะคะ ตู้นี้ คือขอคนดูแลฟูมฟักเลย ต้นนี้ใบจะร่วงแล้วนะคะ ศึกษาศาสตร์ค่ะบอลเหลือง เหลืองศึกษาศาสตร์นะคะใบนี้เตรียมร่วงนะคะ ศึกษาศาสตร์เนาะแล้วก็ วันนี้ฝ้ายไป สะดุดอะไรเจ็บเนี่ย แล้วก็หงดารุณ ต้นนี้ละกันมีต้นเดียว หงดารุณนะคะ แล้วก็ เอาอะไรให้ดีนะ หงดารุณ แล้วก็นี่ละกันค่ะเอาไปฟูมฟักนะคะ อันนี้คือชมพูพานคลองเมืองนะคะ ชมพูพานคลองเมืองนะคะอุ้ยท่านผู้ชมหน้าใบออกใหม่ออกมาชมพูเลยนะคะเอาไปฟูมฟักนะคะท่านผู้ชมนะคะ3ต้นนี้นะคะฝ้ายให้ไปที่3ต้นนี้นะคะ ฝ้ายให้ไปที่280 บาทรวมส่งให้นะคะ280 บาทรวมส่งให้นะคะ หงดารุณเนาะหงดารุณ ชมพูพานคลองเมืองนะคะ แล้วก็เหลืองศึกษาศาสตร์นะคะ280 บาทรวมส่งนะคะ280 บาทรวมส่ง เก็บก่อนนะคะเหลืออีกตู้นึงก็คือเหลืออีกเซตหนึ่งเนาะท่านผู้ชม จัดเซตให้สดๆร้อนๆเลยนะคะ ตู้นี้ค่ะ แววมายุรานะคะหน้านี้มีอยู่หน้าเดียวเนาะ แววมยุรานะคะ นี่ค่ะ หน้าชมพูแบบนี้เลยนะคะ คือท่านผู้ชมแปลกมากนะคะ แววมยุรานั่น มันไม่แปลกหรอกค่ะ แต่มันกัดชมพูนะคะ นี่ค่ะ ปกติจะกัดเขียวก่อนนะคะ เอาไปฟูมฟักนะคะ เซตวันนี้ก็คือจะบอกว่าสวยทุกอัน แต่ว่าเน้นคนที่ คือเอาไปแบบ ฟูมฟักเขาหน่อยนะคะ ให้เขากลับมาแบบ สดชื่นสดชื่นนะคะ เทพสายรุ้งแผงด่างค่ะ เทพสายรุ้งแผง ด่างนะคะ ต้นที่สอง ต้นที่สามอุ้ยไม่เอาต้นนี้ อันนี้ก็ไม่เอา แล้วเอาอะไรดีอ่ะ โอ้ยไม่เอา อันนี้ เงินทองนาคนะคะ หรือลูกค้าจองไว้นะ <laughs> ลูกค้าบอกอะไรของน้องฝ้ายเนี่ยนะคะ เอาไปพันดาวแล้วกันค่ะ พันดาวไม่เอา เอาสามวัง สามวังค่ะท่านผู้ชมใบแข็งๆสามวังนะคะ เอาไปฟูมฟักนะคะสามวัง เซตนี้ท่านผู้ชมเอาไป220 บาทนะคะ รวมส่งให้220 บาทรวมส่ง เดี๋ยวฝ้ายขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เซตที่หนึ่งนู่น380เนาะแล้วก็มา280แล้วก็ ท่านผู้ชมเดี๋ยวฝ้ายต้องมาย้อนคลิปดูแลท่านผู้ชมจดให้ฝ้ายหน่อยนะคะเดี๋ยววันนี้จบคลิปไปเท่านี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ